อัปเดตครบรอบ 1 ปีสำหรับ ID ที่ผมเล่นนะ อันนี้ต้องคุยกับว่าเป็น ID หลักที่เล่นเลยนะ ก็คือตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย เดี๋ยวผมเอาขึ้นรูปให้ดูก่อน ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคือผมทักไป อันนี้คือเลยมา 10 วันหวังว่าจะไม่ว่ากันนะ โอเค ก็คือหลังจากนั้นก็ทักซื้อนั่นแหละ โอเค ID นี้จบในราคาที่ 2,800 ละกันนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะว่าตอนแรกเนี่ยมันเป็นอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะเอารูปไล่ให้ดูก่อนถึงตัวละครนะครับก็เดี๋ยวไล่เลยแล้วกันนะ ก็เป็นดังนี้ อันนี้คือรูปแรกนะ เดี๋ยวผมจะทำการไล่รูปก่อนนะ ไล่มานะ คือตัวละครก็เป็น EX เอ้ย เป็น Legend ก็มีพอสมควรเห็นป่ะ มีพอสมควรเลยแหละ เอาเท่าที่มันควรที่มันจะต้องมีอ่ะ แต่ว่าตอนซื้อผมก็ไม่ได้สนใจตรงนั้นมากนะครับ เพราะว่าผมสนใจตัว EX เป็นหลักมากกว่านั่นเอง แล้วเดี๋ยวผมมีจุดพลาดด้วยนะ ว่าผมไปพลาดตรงไหนเดี๋ยวเอารูปให้ดูจนครบก่อนแล้วกันนะ อันนี้บอกก่อนนะว่าตอนซื้อ ID มาเนี่ย3ดาวอ่ะก็ยัง ตัวละคร3ดาวไม่มีเลยนะครับ คือน้อยมากอย่างรูปที่เห็นนี่แหละ แต่มี EX เยอะนั่นเอง EX ถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณ 7 EX โดยประมาณนะครับ แล้วก็โซเหรียญก็เป็นเซตนี้ที่เขามีมาให้เอาแบบตอนซื้อเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันสำคัญต้องคุยกันนะ ตอนซื้อคือไม่รู้เลย และไอตอนที่ซื้อเนี่ยไอเหรียญอันเนี้ยมันก็มาพอดีด้วย ดังนั้นยังไงก็มีอยู่แล้วนั่นเองใน ID นะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเราก็มากับที่ ID หลักผมบ้าง ก็จากที่เห็นรูปไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรไปยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะไล่ๆเลยแล้วกันนะ อย่างแรกก็คือมาที่ส่วนแต้ม Battle ก่อนนะครับ ไอ้พวก3ดาวตรงเนี้ย ผมก็มีเวล100ไปแล้วนะครับ ก็เนี่ย1 2 3เนี่ยนะ3ตัวเนี้ย แล้วก็4ไปแล้ว แล้วก็5ตัวฮอกกินด้วยนะครับทั้งหมด5ตัวนะครับ แล้วก็ไม่เกินอีก1เดือน หลังจากนี้จะมีอีกประมาณ3ตัวมั้ง ประมาณเนี้ยนะ3ตัวที่ผมจะเวล100ต่อนั่นเอง เอ้ย จะได้บูท3ต่อเนื่องด้วยนะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะ อันนี้คือเป็นการอัปเดต ID นะครับ ก็ยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมไล่แป๊บหนึ่ง อันนี้คือถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> คือความจำก็เลอะเลือนเหมือนกันนะ มันหลายตัวเนาะจำผิด โอเค อันนี้คือ เอ้ย ไอ้นี่ไม่เกี่ยวสิ ต้องเป็นริวมะ ริวมะ ริวมะ อันนี้ริวมะเดี๋ยวดูก่อนนะ เศษขาดอีกเนี่ย ก็คือ 50 วันนะ ริวมะเนี่ยอีกนานหน่อย แต่ว่าถ้าไอตัวที่มันใกล้ได้แบบเร็วๆนี้เลยอะนะ เร็วๆนี้เลยน่าจะเป็นตัวแฟรงกี้ ตัวเนี้ยกำลังที่จะได้แล้ว อันนี้คือพร้อมแล้วนะ เหลือแค่เศษครบ เห็นป่ะ อีกไม่เกิน1เดือนนะครับ มีแฟรงกี้ตัวหนึ่ง แล้วก็มี อ้าว สตัน ลืม <laughs> <laughs> ตัวไหนวะสีน้ำเงินนี่แหละไอ้น่าจะตัวนี้ เห็นป่ะตอนนี้เห็นป่ะก็อีกประมาณ30วันนะครับแล้วก็มีเบลลามี่ ด้วยนะครับเบลลามี่คือตอนแรกอะผมเล่นเป็น main สีฟ้าก่อน นั่นเองแต่ผมเพิ่งมาอัพทีหลังเนี่ยเบลลามี่ก็จะได้แล้วเหมือนกันเห็นป่ะเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าทำไมผมได้สีน้ำเงินก่อนเหตุผลเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่ผมยอมซื้อ ID เนี้ยเพราะว่ามันมีลูฟี่ EX กับไคโดอันเนี้ยโดยส่วนตัวก่อนตอนนั้นนะมีลูฟี่กับไคโดซึ่งเป็นตัวละคร2ตัวหลักที่ผมอยากจะได้เพราะอาคาอินุมันเล่นไม่ได้แต่ไหนๆก็ซื้อแล้วผมเห็นว่ามีอยู่7 EX มั้ง เดี๋ยวนะผมบอกเดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งที่ผมเปิดได้มีเซตโต้มีโซโล นะครับมีแชงค์แล้วก็มีไคโดก็คือ1 2 3 4 EX มี14โอเคถูกครับก็คือตอนนั้นที่ผมซื้อเนี่ยมีทั้งหมด7 EX และที่ผมชอบ ID นี้เหตุผลเพราะว่า โรเจอร์กับโอเด้งคู่กันได้คู่สีหนึ่งแล้ว แล้วก็ลูฟี่กับไคโดคู่กัน บิ๊กมัมเราไม่นับนะถือว่าเป็นตัวแถมนะครับตอนนั้นผมไม่มองเลย แล้วก็อาคาคู่กับยามาโตะซึ่งผมได้เป็นคู่สีครบ3สีเลยดังนั้นผมเลยเฮ้ย ID แม่งสวยแต่ทีนี้ผมจะบอกจุดที่ผมพลาดนะครับมีจุดไหนก็คือผมซื้อ ID ผมไม่ได้ดูเหรียญเลยครับ ซึ่งเหรียญนะแม่งสำคัญกว่าตัว EX อีก EX สำคัญที่สุดคือลูฟี่ EX เพราะว่ามันไม่มีการันตีถูกไหมแต่ว่าทีเนี้ยมาเรียกว่า ตอนซื้อไม่มีความคิดแบบตอนเนี้ยความรู้มันน้อยอะนะนั่นแหละแต่ซื้อมาแล้วไงจะให้เปลี่ยนตอนนี้ก็ใช่เรื่อง <laughs> โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาส่วนของเหรียญนะเผื่อบางคนถามเหรียญไหนอะที่มันจำเป็นที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอหาแป๊บหนึ่งไปที่ไซเบอร์โพนะครับนี่เลยครับหมาป่าจาบานั่นเองมีบางคนงงมันดียังไงวะอ่ะคุณดูนะ ไอเนี่ยได้ 3% เผื่อบางคนถามเอ้าแต่ซันจิวาโนะที่เป็นอีเวนต์อ่ะก็ 3% ใช่ครับเปอร์เซ็นต์เท่ากันแต่ tag มันไม่เท่ากันไง เข้าใจป่ะ เนี่ยอันนี้คือต้องขอบคุณคนตอนที่ผมทำเหรียญดอฟามิงโก้แล้วมีคนมาบอกข้างล่างพี่เหรียญจาบาดีกว่าตอนแรกผมไม่ได้มาดูแต่พอดูเฮ้ยแม่งจริงว่ะอ่ะทีนี้เราก็ไปดูกับเหรียญของมันต่อนะคือสีเขียว และได้5 tag แบบนี้เลยนะ5 tag ไปเลยนะเห็นนะ เนี่ยตีระย่น skill 2เนี่ยเหมาะกับดอฟามิงโก้ป่ะ เหมาะมากใช่ไหมอ่ะสมมุติใหม่ถ้าเป็นตัวโซโลก็ใส่ได้นะเอ้ยอันนี้คือโซโลสีแดงนะเอ้ยไอโซโลเดสอ่ะก็ใส่ได้เห็นป่ะส่วนอีกเหรียญหนึ่งก็จะเอาเป็นอันนี้ก็ได้เห็นป่ะก็ตีเขตศัตรูโจมตีแรงขึ้นแต่อย่างดอฟามิงโก้อ่ะมันก็อยู่ในธงก็ตีแรงขึ้นอีก30แล้วไงอันนี้อีก5ก็เป็น35ซึ่งมันพอดีกันเลยอ่ะคือผมแบบ โอ้ตายแล้วอะไรเงี้ยแต่มารู้ทีหลังมันไม่ทันแล้วนะครับแต่ ID ที่ผมมีเนี่ย เอาง่ายๆว่ามันขาดในส่วนของเหรียญดอฟามิงโก้ มันมีแค่พอเล่นได้แต่มันไม่สุด นั่นเองนะครับดังนั้นอันนี้ผมเลยบอกจุดพลาดว่าถ้าใครอยากจะหา ID อย่างแรกคือเอาตั้งแต่เหรียญไอ้นี่เลยจาบาเลย เพราะว่าถ้ามีเหรียญจาบาทุกๆเหรียญจะมีทั้งหมดแต่อย่างน้อยขอย้ำว่าเช็ค ID ก่อนให้ดีแล้วกันนะครับเผื่อบางคนแบบแค่เข้ามาเล่นแต่ไม่เล่นกิจกรรมเลยอันนั้นก็ซวยไปนะครับเหรียญเมื่อกี้สำคัญคือเหรียญจาบานะเหรียญที่2คือลูฟี่เลดล็อกนะครับเหรียญที่3คือลูฟี่ที่มีลูซี่ซึ่ง ID เนี้ยก็ไม่มีเหมือนกันผมก็พลาดเห็นป่ะ แต่ว่าไอ้ลูฟี่ที่มีลูซี่ถามว่าตอนนี้มันไม่ได้สำคัญมากแล้วนะเพราะว่ามี3ไคโดมาทดแทนแล้วนั่นเองนะครับอันนี้บอกให้เข้าใจก่อนนะแต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วนะต่อมานะครับคือเหรียญของเซตเอเนลครับ คือกิจกรรมถ้าใครทันก็ดีไปเห็นป่ะอันนี้ผมมาได้ตอนหลังจากซื้อ ID แล้วมันก็มีกิจกรรมพอดีนะครับส่วนอันนี้คือก่อนซื้อ ID มันมีกิจกรรมอยู่แล้วไอคิงกับอุนติเนี่ยมันเป็นเหรียญที่มันสำคัญไงเห็นป่ะมีเซตเอเนลแล้วก็เหรียญอุนติกับ King Event เผื่อบางคนถามว่าเอ้าอุนติอีเวนต์ใส่ตัวไหนอีกเบื้องต้นเนี่ยผมใส่ให้ตัวเซตโต้และเป็นสายโล่แต่เนื่องจากว่าไอตัวแชงเขียวกับแชงน้ำเงินเนี่ย ผมก็จะใส่เซตนี้เหมือนกันดังนั้นหมายความว่ามันไม่ใช่แค่สายโล่นะที่ใส่ได้สายหมัดมันก็ใส่ได้ครับ นั่นแหละมันเลยเซตเหรียญแม่งสำคัญมากแล้วถ้าไอเซตเหรียญนี้ไม่มีก็ซวยอ่ะเซตเหรียญต่อมานะครับคือเซตเหรียญบาล็อกเวิร์กซึ่ง ID ผมก็ไม่มี เห็นป่ะ ดังนั้น ID ผมอาจจะไม่ได้ดีสุดเพราะว่าเหรียญเก่ามันไม่มีแต่บังเอิญว่าปั้นเป็นแค่นั้นเองนะครับแล้วก็อันนี้คือเลยเป็นจุดที่แตกต่างตั้งแต่ตอนซื้อมาเนาะ และเดี๋ยวผมบอกเพิ่มเติมหน่อยอีกนะครับว่าที่มันแตกต่างเนี่ยจากเห็นในรูปตอนแรกไปแล้วนะคือไม่มีตัวไหนเวล100เลยอ่ะ เห็นป่ะเนี่ยผมก็มาปั้นเองเนี่ยเอาเวล100 2ตัวแล้วอันนี้3 4 5 6เนี่ยปั้นเองหมดเลยและผมก็มีจุดที่พลาดที่อยากจะบอกอีกนะครับ อันนี้ ID ใหม่แล้วนะ ID ใหม่แต่กูก็ยังพลาดและพลาดตรงไหนเดี๋ยวผมย้ำให้เซตโต้ครับ ไม่น่าเลย <laughs> ครับจริงๆไม่มันไม่ใช่แค่เซตโต้นะโรเจอร์ด้วยครับเผื่อคนงงเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไอ้2ตัวนี้มันเล่นได้คืออย่างนี้ก่อนณปัจจุบันเนี่ยพอผมมีความรู้ณตอนนี้นะเอาณปัจจุบันตอนนี้นะ ถ้าใน EX ที่ผมเห็นทั้งหมดเนี่ย คือมันไม่เกี่ยวกับว่ายังไงดีวะสรุปแบบนี้ง่ายกว่าหลังจากที่คุณได้ EX มา1ตัวเหมือนที่คลิปผมเพิ่งลงไปตอนที่แชงมาวันที่9อะครับ พอแชงมาปุ๊บผมทำยังไงต่อใช่ป่ะผมก็เอามาใส่ พอใส่เสร็จปั๊บแล้วผมก็ลองคำนวณดูอ๋อถ้าแชงแทนตรงนี้นะแล้วตรงนี้เป็นฟรีเดสแล้วก็ตรงนี้เป็นจีนเบน้ำเงินมันก็จะได้7แพ็คเหมือนกัน เห็นป่ะผมก็ต้องทำการคำนวณไงงั้นหมายความว่าไอ้ตัวไหนที่มันมาลงตรงเนี้ย และมันสามารถเป็น sup ได้อะงงว่าคือผมเอาลงตรงนี้ก่อนเลยนะผมจะไม่คิดว่ามันเป็น main หลักนะ เพราะว่าตัวละครวันใดวันหนึ่งต้องมีตัวมาแทน อันนั้นคือข้อแรกนะครับส่วนข้อที่2คือบางคนอาจจะไปทำแบบไอเนี้ยบูท3เลยอ่ะเดี๋ยวผมมีคำนวณให้ด้วยนะแต่เอาเป็นประเด็นแรกก่อนประเด็นคือต้องทำ sup ก่อนเพราะมันต้องคือยังไงดีอ่ะเพราะพอมันเป็น sup ได้เนี่ยมันมีข้อดีก็คือสมมุติว่าถ้าอย่างเซตโต้ผมยกตัวอย่างชัดเจนมาก เซตโต้เนี่ยไอตอนมาเนี่ยโคตรเก่งเอากันไม่ลงถูกป่ะ แต่พอมันเล่นไม่ได้แล้วอ่ะมันเป็น sup ได้ไหมสีเขียวผมมีเซตโต้ป่ะล่ะ จบปะเนี่ยคือคำตอบ ดังนั้นหมายความว่าถ้าคุณปั่นเวล100ไปแล้วอ่ะเสียฟรีไหม เพราะปั่นไปสุดท้ายก็ไม่ได้เล่นไม่ว่านะพอเล่นไม่ได้เป็น sup ก็ไม่ได้เนี่ยคือจุดที่ผมพลาดและมีพลาดอีก โรเจอร์ครับคืออย่างบางคนบอกเฮ้ยพี่มันเล่นได้นะมันนู่นมันนี่คือผมบอกว่ามันเล่นได้มันไม่ผิดหรอกแต่มันเป็น sup ไม่ได้ไง ความหมายชัดเจนนะครับมันเป็น sup ไม่ได้ไงแล้วมันไม่อยู่ในนี้เลย แต่ทีเนี้ยไอโรเจอร์เนี่ยมันยังไม่เสียหายหนักเพราะณปัจจุบันก็ยังเล่นได้งั้นหมายความว่าปัจจุบันอาจจะเป็นแบบนี้ครับถ้าตอนเล่นจริงๆอะนะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยตอนเล่นจริงหน้าตาเป็นแบบนี้คือไคโด EX ตัวใหม่มึงเอามาเป็น sup เลยนะ ใช่ถูกต้องเลยล่ะ <laughs> ครับวันใดวันหนึ่งถ้าไคโดเล่นไม่ได้มันต้องมาอยู่ตรงนี้แล้ว tag ทั้งหมดก็จะเป็น6 tag ชัดเจนป่ะ คือหน้าตามันจะเป็นแบบนี้คือเราต้องคิดเผื่อแบบตอนที่มันเล่นไม่ได้ไปเลยอ่ะเนี่ยก็เป็นจุดที่ผมพลาดเหมือนกันแต่อย่างโซโลเนี่ยผมไม่พลาดแล้วเพราะว่าผมมีความรู้มาแล้วจากโตเซโต เห็นป่ะพอผมมีปั๊บผม กูรู้แล้วอย่างบางคนอาจจะแบบพี่งั้นปั่นบิ๊กมัมดีไหมคือบิ๊กมัมอ่ะคุณลองกลับไปดูและทีเนี้ยคุณลองเอาบิ๊กมัมอ่ะมาใส่ในตัวพวกเนี้ย ดูว่ามันอยู่ใน sup ของคุณไหมแต่สีแดงผมว่าไม่ได้ทำไมเพราะถ้าคุณจะเอามาได้จะเล่นก็ได้ ไม่ผิดนะครับจะทำ ไอเนี้ยโซออนเนี่ยไอยามาโตะ boost 3ก็ได้บิ๊กมัม boost 3ก็ได้ไม่ผิดเลยแต่ประเด็นคือคุณจะไม่ได้7 tag นะคุณจะได้แค่6มันมีคำตอบแค่ตรงนั้นแหละคุณรับได้ไหมแค่6 tag นะไม่ได้7นะที่จะไม่ได้คือมนุษย์เงือก ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ได้จำเป็นถึงขนาดนั้นแต่ว่า7 tag มันสวยกว่า6 tag <laughs> ครับ เป็นความอินดี้ส่วนบุคคลนะครับอันนี้บอกก่อนนะใครจะทำก็ไม่ผิดเช่นอย่างบางคนทำอาคา boost 3เนี่ยแต่ทีนี้คุณก็ต้องเลือกแล้วอาคา boost 3แทนตรงนี้ใช่ป่ะบิ๊กมัมแทนตรงนี้งั้นยามาโตะคุณก็ boost 3ไม่ได้ เห็นนะ เพิ่มมีคำถามหนึ่งพี่แล้วถ้าผมปั่นแต่ผมไม่ใช่ตัว sup อ่ะผมเล่นแค่ main หลักอ่ะ ยังไงดีอ่ะคำตอบผมเป็นแบบนี้ครับงั้นคำตอบง่ายๆเลยนะผมแบ่งเป็น2ระยะครับ ระยะที่1คือเป็น ID ที่ยังไม่ full อย่างผมเนี่ยก็ยังไม่ full เผื่อบางคนบอกมึง full แล้วผมบอกว่ายัง คำว่า full ของผมคือตรงเนี้ย sup ตรงเนี้ยต้องตัน178ผมถึงจะเรียกว่า full นะครับส่วนอันยังไม่ full ก็คือแบบผมนี่แหละก็คือ ID ไหนก็ตามอ่ะที่ยังไม่ถึง178เรียกว่าแทบจะ 95% ของ ID ที่เล่นกันเลยแหละ ID ไหนที่ไม่ถึง178คำแนะนำเดียวของผมนะครับคือคุณต้องปั่นตัวที่สามารถเล่น main หลักและเป็น sup ได้ยกตัวอย่างเช่น โซโล ลูฟี่ ไคโด แชง เห็นป่ะส่วนมีบางคนอีกพี่แต่ว่าในนี้ผมไม่ได้จัดแชงลงงั้นคำตอบคืออย่าปั่นเห็นป่ะชัดเจนป่ะสมมุติว่าถ้าในเนี้ยคุณไม่เอาแชงน้ำเงินอ่ะ ถ้าไม่เอาแชงน้ำเงินนะวงเล็บก่อนถ้าคุณไม่เอาหมายความว่าคุณก็ไม่ต้องเล่นเวล100เลยปล่อยมันไว้อย่างนั้นอ่ะเปิดไว้ให้มีใน ID แต่ไม่ได้ปั่น และเอาเวลาเนี่ยไปทำการปั่นก่อน แค่นั้นเองอย่างอันเนี้ยผมก็พลาดดอฟามิงโกเหตุผลที่พลาดเพราะว่ามีช่วงหนึ่งที่มันจะมีการแข่ง แต่สุดท้ายยกเลิกไป แต่ผมอ่ะปั่นไว้รอเผื่อการแข่งเอาง่ายๆ เพราะผมคิดว่าสายหมัด Legend เก่งสุดคือดาฟามิงโก ประเด็นคือเสือกไม่แข่งกูปั่นฟรีจบนะครับอันนี้คือกูปั่นฟรีนะครับ ก็ถ้ามันไม่มีการแข่งผมบอกเลย ผมไม่ทำแน่นอนนะ อันนี้ต้องตอบให้ตามตรงก่อนนะครับ ก็เลยอยากจะบอกเป็นจุดพลาดแล้วก็ข้อที่มันอัปเดตมาเนาะเป็นประมาณนี้ผมว่าน่าจะพูดแบบชัดเจนเนาะอ่ะลืมบอกไป ส่วนสำหรับคนที่ ID full แล้วมีอีกกรณีหนึ่งคนที่ ID full แล้วนั่นหมายความว่าไอ้พวกเนี้ยส่วนใหญ่อยู่ที่ boost 3ขั้น 2 กันหมดแล้วนะครับ ถ้าใครที่เป็น ID แบบนั้นน่ะ สมมุติคุณอยากเล่น Big Mom เวล100หรือจะทำ boost 3ก็ทำไปเลย เหตุผลเพราะว่าคุณทำ sup ตรงเนี้ยเสร็จไปแล้ว ดังนั้นมันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องทำ sup อีกแล้วไง sup มันเต็มแล้วไง หลังจากนั้นจะยัดเศษตัวไหนอยากเล่นอะไรทำไปเลยครับ นั่นแหละ แต่กรณี full ก่อนนะพอไม่ full มันมีปัญหาไง full แล้วคือจบนั่นเองนะ ประเด็นต่อมานะครับ ก็มีหลายๆคนถามว่าแบบเฮ้ยจะทำ boost 3สำหรับโตโรเจอร์ก่อนดีไหมหรือทำไมไม่เห็นผมทำเลยนะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยวผมให้คำตอบก่อนนะทำไม ID ผมไม่ทำเพราะเป็นแบบนี้ ผมอยากให้คำตอบดูที่ตรงนี้นะ อันนี้คือเวลาคุยเนี่ยเราคุยถึง boost ตันนะครับ ผมอยากให้ดูที่เศษโคล่าครับ คุณเห็นไหม3,500 เศษ เห็นไหมชัดเจนนะ ชัดเจนนะ โอเค ทีนี้ผมมีเพิ่มเติมนะครับว่า3,500 เศษ ทีนี้เรากลับไปดูที่ตัว 3 ดาวนะครับว่ามันใช้กี่เศษนะครับอ่ะอันนี้ 3 ดาว เอาดูกันให้ชัดๆนะ ชัดๆเลยนะ 150และไอ้3ดาวในเกมเนี่ยที่ผมนับมาได้เนี่ยทั้งหมดมีอยู่แค่ 25 ตัว เข้าใจนะครับ 25 ตัวใช้ตรงนี้เท่าไหร่ครับผมตีไปเลย 5,000ผมสรุปไปเลยเนี่ยใช้โคล่าเนี่ยแค่ 5,000 แต่คุณจะได้ boost อยู่ที่ 98 หรือ 100 เอาง่ายคือเลนเลยเนี่ย96 ถึง 100 ประมาณนี้เลยนะ ไม่เกิน ประเด็นคือหลังจากได้เสร็จปั๊บเนี่ยผมจะบอกว่าไอ้มันเรียกว่าเป็นค่าพลังของตัวละครนะครับอ่ะเดี๋ยวผมต้องเอาให้ดูด้วยนะ จะได้เห็นภาพตรงกันนะไปที่ค่าพลังของตัวละครนะครับ ค่าพลังของตัวละคร ผมอยากเอาให้ดูตรงนี้ครับ คุณเห็นไหมว่าแต่ละตัวเนี่ยอยู่ที่ 11,000 เห็นปะ11,000 เกือบ 200 แล้วอะตอนนี้ overboost ของผมอยู่ที่ 76 ประเด็นคือว่าID ที่ boost มันไม่ได้เท่าผมอะนะ หรือว่าผมเอาไปเทียบกับ ID รองของผม ซึ่งมันมี overboost แค่ 2อะนะ ประเด็นคือว่าไอ้พวกขนาดว่าเป็นแชงสีเขียว EX เนี่ย ค่าพลังของมันอะยังอยู่แค่ 1950 อยู่เลย ดังนั้นมันเลยหมายความว่าไอ้ที่มันเพิ่มมาอีก100 100กว่า 200 เนี่ยมันมาจาก Overboost ครับ ซึ่งในส่วนนี้มันก็จะแทบไม่ต่างกับการที่คุณน่ะไปทำ boost 3 แล้ว ดังนั้นผมเลยจะบอกว่าทำบล็อก3ดาวอ่ะไปก่อนพอหลังจาก 3 ดาวเสร็จปั๊บมาทำ4ดาวต่อ ได้เลยนะครับแต่ไอตอนช่วง4ดาวเนี่ยคุณจะทำเป็นตัวสำหรับตัว EX เลยก็ได้อันนี้ไม่ผิดแต่ประเด็นมันอยู่วงเล็บแค่ว่าคุณต้องทำ2กับ3ดาวคือแบบมีเศษทุกอย่างให้มันพร้อมอ่ะและกักไว้อ่ะเช่น อย่างของผมเนี่ยอย่าง ID ผมเนี่ยตอนนี้มันขาดอีกแค่ประมาณ11ตัว ที่ผมคำนวณไว้นะ11ตัวสรุปว่าผมต้องใช้อยู่ที่ประมาณ 1,650 ดังนั้นหมายความว่าผมจะใช้อันนี้ห้ามต่ำกว่า 1,650 เด็ดขาดเพราะส่วนนี้ผมจะกักไว้สำหรับตัวอีก11ตัวที่ผมกำลังอัพถึงเมื่อไหร่คือบูท96หรือ98นี่แหละประมาณ98สิเนาะ11ตัวเนาะ ก็นั่นแหละมันจะเป็น98โดยทันทีนี่แหละครับคือคำตอบที่ทำไม ID ผมณตอนเนี้ยผมเลยไม่อัพตัวแบบ Legend หรือ ตัว EX อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เริ่มมาอัพแล้วนะครับเพราะว่าโคล่ามันเริ่มเหลือแล้วไงแต่ตอนแรกมันไม่เหลือนะครับส่วนถ้าใครทันตู้10เหลือทุกคนครับแต่ใครไม่ทันตู้10อันนั้นคือซวยครับเพราะบางคนอาจจะไม่เปิดก็มีนะทันแต่ไม่เปิดก็มี แต่ถ้าเปิดอะตรงนี้มีไม่ต่ำกว่า 5,000 แน่นอนครับซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยคุณจะสามารถทำบูธได้เลยอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับอันนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นคำตอบนะสำหรับการอัปเดต ID ด้วยแล้วก็จุดที่ผมพลาดอย่าพลาดตามผมนะเดี๋ยวผมย้ำอีกทีนะสำหรับ ID ก็คือมีฟี่กับเหรียญจาบา เป็นหลัก2อย่างนะครับราคาไปคุยเอาเพราะส่วนใหญ่มีจาบากับฟี่หลักพันแน่นอนนะอ่ะโอเคทีนี้มาอัปเดตตัวต่อไปนะครับว่ามีอะไรบ้างก็คือในส่วนของ Overboost นั่นเองนะครับตอนแรกที่ซื้อมา Overboost ถ้าจำไม่ผิดคือแค่ ไม่เกิน10อ่ะ ไม่เกิน10นะครับส่วนตอนนี้76และก็บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวมันน่าจะอีก3ตัว นะก็อีกประมาณ 30-50 วันเนี้ย4ตัวได้ซ้ำนะครับก็ตรงนี้น่าจะเป็นบูธอยู่ที่ประมาณ80 84 86อะไรเงี้ยไม่เกิน50วันนะบูธก็ เกือบใกล้ร้อยแล้ว ใกล้ๆแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะพอร้อยได้แน่ๆก็น่าจะเข้าคู่กับ ตัวลูฟี่วาโนะพอดีก็น่าจะได้เวลร้อยด้วยหรือว่าไอตัวเนี้ยก็น่าจะได้พร้อมกันนะครับอันนี้ในส่วนของ Overboost นะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญ ก็เอาง่ายๆว่าตอนนี้มีทำเหรียญสีไปแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับอันนี้คือปกติบางคนงงว่าจริงตอนแรกอะผมทำเหรียญสีแต่ตอนหลังมันไม่ใช่แล้วประเด็นเปลี่ยนก็คือว่าผมเอาตัวซับลงเล่นไอ้สีเนี่ย มันเรียกว่าเป็นของแถม <laughs> ครับคือเล่นแต่ตัวซับนะดังนั้นเลยเป็นของแถมไปเลยโอเคเนี่ยอันเนี้ยคือมันคือของแถมไปแล้วไง โอเคแล้วก็ส่วนที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็คือเหรียญสีนะและอีกอย่างหนึ่งก็คือเหรียญโยกครับ เหรียญโยกเช่นตัวอย่างนะครับอันนี้เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนนะอย่างไคโดเนี่ยเห็นป่ะเป็น gather กับวิ่ง เห็นป่ะเนี่ยเซตเนี้ยคือสายวิ่งใส่เป็น3ไคโดซึ่งมันใส่ได้หลากหลายตัวมากๆนะครับแต่เหรียญสุดท้ายเนี่ยผมต้องเปลี่ยนเพราะอันนี้ผมใส่ไปก่อน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะถ้ามี Getter โจมตีก็ต้องเปลี่ยนอ่ะแต่มันยังไม่มีไงเลยใส่ไปก่อนนั่นเองอันนี้เอาให้เข้าใจนะก็เนี่ยคือเหรียญโยกเซตแรกนะครับเหรียญโยกเซตที่2ก็คือในส่วนของ Red Lock พอมันมาผมเปิดเยอะมากน่าจะ 20-30 เหรียญได้อ่ะค้อนจาก 20,000 เหลือ 4,000 อ่ะ คือเปิดเยอะมากๆนะครับสิ่งที่ได้มาเป็นยังไงบ้างนะครับก็ ผมได้เป็นอันนี้คือใส่หมัดไปตั้งแต่ต้น นะครับทีนี้ต่อมานะฮะ Red Lock ของผมมี2เซตนะครับเซตแรกคือเลือด3ช่องเซตที่2คือ เกาะ3ช่องเห็นป่ะงั้นหมายความว่าถ้ามีตัวละครไหลหลังจากนี้เป็นสายหมัด สำหรับกลุ่มหมวกฟางนะครับก็เอาง่ายๆว่าถ้าตัวไหนเน้นเกาะอย่างโซโลผมก็ใส่เกาะถ้าตัวไหนเน้นเลือดแบบ R F EX ก็ตัวนี้ก็ใส่เลือดเห็นป่ะ ดังนั้นเซตมันจะเปลี่ยนแปลงและโยกได้ นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังรอออฟเหรียญอยู่นะตอนนี้รอเหรียญสำหรับออฟไอ้นี่ฮะ กลุ่มหมวกฟางโจมตีอีก2อันนะครับผมมีแค่อันเดียวนะ ขาดอีก2นะครับถ้ามาอีก2ก็คงใส่ให้ครบ3ไปเลยนะครับเซตนี้มันดียังไงก็สามารถใส่ได้ทั้งหมัดและสายวิ่งสายโล่ใส่ได้หมดเลย เห็นป่ะและผมจะได้ 70% ไปเลยอ่ะทั้งโจมตีทั้งเห็นป่ะเห็นป่ะที่เหลือก็แค่ไปเลือกว่าตัวนี้ใส่เกราะตัวนี้ใส่เลือด ชัดเจนนะครับ เห็นนะเห็นนะเห็นนะ เนี่ยคือเหรียญโยกนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ต่อมาในส่วนของ สายโล่อันนี้คือทำสำหรับเซโต้ไปแล้วนะก็คือสำหรับสายโล่ตัวไหนที่เน้นย่น skill 1เช่นเบนแม็กแมนเซโต้ โมเน่เห็นป่ะโมเน่ก็มีส่วนได้ส่วนเสียไปด้วยก็ใส่เซตนี้คือได้หมด เรียกง่ายๆว่าเป็นเหรียญโยกละกันที่มันสำคัญและหลายๆคนพลาดจุดนี้มากๆดังนั้นเลยไม่อยากให้พลาดกันนะครับต่อมาในส่วนของเซตเอเนลอันนี้เรียกว่ายังไม่ได้ทำเป็นส่วนที่มั่วและเป็นสิ่งที่ผมพลาด อันนี้ต้องบอกนะครับมันพลาดยังไงคุณดูนะอย่างแรกสีน้ำเงินอันนี้ Defender Defender งั้นหมายความว่าผมต้องเปลี่ยนจากอันเนี้ยเป็น Defender ครับ อันนี้มั่วแรกแล้วนะ ต่อมาครับ เห็นป่ะอันบนโซออนอันล่างสีน้ำเงินเนี่ยกูก็ต้องเปลี่ยนอีกแล้วเนี่ยเห็นป่ะแต่อันนี้มีแล้วโจมตีมีแล้วแต่แค่ยังไม่เปลี่ยนนะครับรอเหรียญนั่นเองถ้ามีเหรียญป้องกันมาเมื่อไหร่ก็เปลี่ยนทันทีทั้งอันนี้ทั้งอันนี้ให้เป็น Defender นะครับแต่หลังจากนั้นต้องเปลี่ยนอันนี้ก่อน <laughs> ครับอันนี้คือเผื่อโยก นั่นเองแต่มันโยกไม่ได้ไงสรุปเพราะว่ามันไม่ครบดังนั้นก็เลยต้องทำเซตเหรียญเนี้ยให้ครบก่อนเห็นป่ะ1 2และก็3ถ้าเปลี่ยนทั้ง3อันนี้ได้เมื่อไหร่จะสามารถโยกเซตเหรียญเอเนลได้ทันทีซึ่งตอนนี้ไม่ได้ <laughs> ครับอันนี้ก็คือจุดที่พลาดนั่นเองนะก็แล้วก็ครบก็น่าจะครบแหละมั้งคือถ้าทำเซตตามนี้มันสามารถใส่ได้ทุกสายแล้วไงโล่หมัดวิ่ง ชัดเจนนะครับส่วนบางคนถามเอาพี่แล้วสายหมัดล่ะมีโยกแล้วหรือยังคืออันนี้มันเป็นโยกสำหรับ หมวกฟางนะครับแต่สายหมัดตรงๆเนี่ยยังไม่มีครับเนื่องจากว่าเราออฟเหรียญเช่นอย่างกิจกรรม challenge ตอนนี้ได้มันได้เป็นเลือดใช่ไหม แต่ว่ามันคงได้แค่อันเดียวอ่ะแล้วผมมีแค่ลูฟี่อันเนี้ยแค่โจมตีเท่านั้น นะครับอย่างอื่นไม่มีเลยเนี่ยเห็นป่ะ แต่ใส่เผื่อโยกเฉยๆใส่เผื่อโยกนะแต่เหรียญแบบตรงๆครบๆยังไม่มานะครับแค่ใส่เผื่อโยกนะย้ำแล้วนะอ่ะก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับอัปเดต1ปีที่ผ่านมามีอะไรบ้างแล้วก่อนที่จะจบคลิปอยากสรุปนิดนึงนะครับว่า ID ที่ผมมาเล่นอยู่ตอนนี้ผมเพิ่งมาเติมเงิน เรียกว่าเติมเงินนะเล่นตั้งแต่วันที่1มีนาเนี่ยจนถึงสิ้นปีอ่ะผมไม่ได้เติมเลยแต่ผมเพิ่งมาเติม ตอนสิ้นปีตอนบิ๊กมัมอ่ะ ผมเพิ่งมาเติมตอนบิ๊กมัมเหตุผลที่ผมยอมเติมเป็นดังนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าใครตามผมมาประมาณช่วงนั้นน่ะจะเห็นผมลงคลิปหนึ่งที่บอกว่า ลงทุนอยู่ที่ไม่เกิน 14,000 แต่ ID ของคุณจะมีมูลค่าถึง 50,000 ตอนนี้ผมทำสูตรนั้นอยู่และก็ยังทำอยู่นะครับโดยสูตรนี้เป็นยังไงนะครับก็อันนี้เผื่อใครอยากทำตามนะอย่างแรกต้องเติม pass ครับเติมไอ้นี่ฮะ พอเติมเสร็จปั๊บเนี่ยผมถึงจะสามารถแลกตัว3ดาวได้ ทุกวันนะครับพอเติมอันเนี้ยเช่นอย่างเราชนะปกติได้แต้ม400ใช่ป่ะมันจะเป็น600พอได้600เสร็จปั๊บเนี่ยมันจะผมเลยสามารถแลกตัว3ดาวเนี่ยได้ทุกวันซึ่งตอนแรกผมแลกสีน้ำเงินก่อน เพราะว่าผมเล่นฟี่กับไคโดไงสีอื่นไม่ได้แลกเลยครับผมเพิ่งมาแลก ตอน3เดือนหลังเนี่ยดังนั้นสีอื่นเลยจะช้ากว่าปกติส่วนทำไมแฟรงกี้ได้ไวมันจะถึงแล้วเพราะว่า หรือว่าไอตัวไอเนี่ยตัวชอปเปอร์ได้ไวเพราะว่าผมแลกมาบ้างแล้วก่อนหน้านี้แล้วมันก็มีกิจกรรมแจกด้วยมันเลยถึงไวแค่นั้นเองนะครับแล้วมันไม่จบแค่นั้นนะหลังจากนั้นผมก็ยังสามารถแลกตัว legend ได้ด้วยซึ่งอย่างไอตัวพวกนี้ตอนนี้ก็แลกจินเบกับลูฟี่ เดสอยู่เพราะว่าจะทำสีน้ำเงินให้เป็น7 tag โดยการเอาแชงไปอยู่ใน sup ด้วย เห็นป่ะเนี่ยมันก็จะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ครับก็มันจะสามารถแลกได้ทุกอย่างเลยอันนี้คืออย่างแรกคือเติมอันนี้นะเดือนละ150 บาทตีเลขกลมๆนะครับ อย่างที่2ที่คุณจะต้องเติมนะครับก็คือในส่วนของ Challenge นั่นเองคือทุก Challenge เติมหมดเลยครับยังไงก็ต้องเติมครับพอเติมแล้วเอาที่เราอยากได้จริงๆเนี่ยมันคือเศษ ในการทำ boost 3นะครับอ่ะเผื่อบางคนงงเศษทำ boost 3ก็คือในส่วนของอันนี้ครับอันนี้ boost 2แล้วนะอันนี้เรียกว่าเศษทำ boost 3ผมมี 4,000 ละที่ผมคำนวณเนี่ย1 ID จะต้องมีประมาณ 15,000 เอาง่ายๆว่าเติม1ปีครับ1ปี1ปีกับ2เดือนนั่นเองนะครับคือผมต้องเติมอย่างนี้อีกปีหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆยกเว้นว่าบางกิจกรรมอย่างรอบนี้มันแถมคูณ2อ่ะอันนี้ก็เรียกว่า ลดไปสัปดาห์หนึ่ง อะไรแบบนั้นนะครับก็ ยังต้องเติมอีกมันยังไม่ถึงครับ <laughs> ต้องเอาให้เลขตรงนี้ถึง 14,000 และประเด็นคืออันนี้แค่ดาบและ มันมีเกาะกับเลือดอีกนะมึง นั่นแหละก็แต่ผมสรุปให้ประมาณนี้ก็คือ 14,000 นั่นเองนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยมันเรียกว่าเป็นของแถมที่ผมบอกก็คือว่ามันจะได้เป็นเศษยัดตัวละครตรงเนี้ยของแถมครับก็เอาง่ายๆว่าจากสัปดาห์ละ20จะเป็น60โดยทันทีอันนี้เราตีเลขกลมๆนะ พอ60 1เดือนก็ challenge มีทุกสัปดาห์ถูกไหม1เดือนมี4 challenge นะครับตีเลขกลมๆนะครับก็คือ240หลังจากนั้นเราเอาตัว อันนี้ผมคำนวณแบบไม่เอา EX วิ่งนะ อันนี้ผมเอาตัว Legend วิ่งและเอา Legend ทำการแลกก็หมายความว่า1ตัวจะได้10ต่อวันนะ EX ไม่วิ่งนะแต่อันนี้ที่ยอมวิ่งเพราะจะให้เวล100ก่อน หลัง100ไม่วิ่งนะครับผมจะเอา ตรงนั้นน่ะมายัด EX เท่านั้นจะไม่วิ่งแล้วจะทำการวิ่งไอตัวซับให้ถึง100ก่อน หลังจากนั้นเนี่ยมันจะทำการแลกได้วันละ10เห็นป่ะอันเนี้ยเช่นพี่ประมาณ10แล้วเดี๋ยวผมก็เอาเป็น solo date เห็นป่ะก็จะได้เป็นวันละ10เรื่อยๆและมันจะไล่ๆได้นั่นเองนะครับคือ Legend มันก็ต้องทำเนาะหลังจากนั้นก็แลกกันทุกวันนะครับแล้วก็ตัว Legend กับ EX เนี่ยมันจะไปประมาณ boost 3พอๆกัน เห็นป่ะเห็นป่ะคือมันเป็นการวางแผนอะ อันเนี้ยแลกเรื่อยๆครับพอถึงเสร็จปั๊บก็แลกต่อวันละ10เห็นป่ะ 1,850 เศษ ก็เอาง่ายว่า6เดือนก็คือ6เดือนได้ไอเนี้ย boost 3ด้วยเหมือนกันนะครับก็ผมบอกไปแล้วไง240ต่อเดือน เห็นป่ะ นั่นแหละมันก็คูณนะครับคูณ5คูณ6อ่ะนั่นแหละมันก็จะถึงใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละอ่ะก็หวังว่าน่าจะได้คำตอบแล้วก่อนจบคลิปก็น่าจะได้ทุกอย่างแล้วนะถ้าใครอยาก ทำสูตรผมปั่นแบบผมได้ ID แบบที่ผมมีเนี่ยก็ตามนี้ได้เลยนะครับในส่วนของเพชรสุดท้ายและก่อนจบคลิปสุดท้ายแล้วจริงๆก็ ถ้าใครตามผมผมจะแนะนำว่าตู้นี้เปิดหรือไม่เปิดอยู่แล้วแต่ส่วนตัวถ้าเป็น Legend ทุกตัวผมไม่เปิด นะครับย้ำแล้วนะว่าไม่เปิดนะผมแลกเศษแบบเมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว นั่นเองนะครับก็คือแลกตัวทำ sup ก่อนหลังจาก sup แล้วจะแลกเปิดตัวไหนเอาตามที่ชอบนั่นเองนะครับส่วนเพชรจะเก็บไว้ดองและเปิดตัว EX เท่านั้นหรือบางตู้เช่นตู้100ที่เพิ่งผ่านไปผมก็เปิดหรือถ้ามีตู้10ก็เปิดเหมือนกัน ส่วนตู้ไหนควรเปิดหรือไม่ควรเปิดผมจะเจาะจงให้อีกทีนึงนะครับแต่เป็นไปได้ไม่ควรใช้สำหรับในการเปิดตัว Legend เช่นสมมุติว่าถ้าเดือนหน้าไม่ใช่แคคเกอร์หรือบูเลเนี่ยอ่ะอีกครึ่งเดือนเนี่ยถ้าเปลี่ยนตัวละคร บางคนส่วนใหญ่จะทำเลยก็คือสมมุติเพชรมีเท่าไหร่กูยัดหมด ไม่ได้นะเพราะถ้าคุณทำแบบนี้คุณจะไม่ได้ตัว EX เลยครับเพชรมันจะไม่พอในการการันตีซึ่งผมพลาดมาแล้วอย่าพลาดแบบผมนะ ซึ่งถ้าผมพลาดแบบนั้นคือผมไม่พลาดอีกแล้วไงเพราะผมรู้แล้วดังนั้นผมเลยมี EX มาเพิ่มอีก1 2 3 4 ตัว เนี่ยมันเลยเป็นเหตุผลที่ผมมีครับและตอนเปิดเพชรอย่าเปิดแค่เด้งเดียวเป็นไม่ได้เปิดหลายๆเด้งก่อนหน้านี้ทำคลิปไปแล้วลองย้อนดูในสำหรับ playlist ตู้กาชานะครับบอกหมดแล้วนะครับก็น่าจะสรุปครบๆกับ ID อัปเดตทุกอย่างและสิ่งที่พลาดอย่าพลาดเหมือนผมนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันเนาะ